FC หนูหน้าเวทีนะอายุเท่าไหร่แล้วน้องน้องเท่าไหร่วะ
อันนี้เรื่องเรียกน้องนะครับ
ทำไมหนู
เพราะว่าเขาชอบแทนตัวเองว่าหนู
หนู
ใช่ ต้องเรียก นี่อันนี้สีผมนี่เป็นแฟชั่น
ไฮไลท์เหรอครับ
ใช่ใช่ใช่ครับทำไฮไลท์มา
อ๋อผมนึกว่านอนให้ต่อตอดครับผม
เอ่อ
ก็ขอบคุณมากวันนี้ปลื้มใจวันนี้น้องเพิ่งมาถึงเนาะ
อ๋อโอเคครับอาจารย์ ไปต่อกันเลยดีกว่าครับ
สนุกสนานกัน
สนุกสนานกันเลยดีกว่านะครับ ไม่ dead air เนาะนะครับวันนี้ศิลปินเยอะแยะมากมาย ต้องขอบคุณจริงๆนะครับ ที่ให้โอกาสได้มาในวันนี้ครับ สานต่อเลยกันแล้วกันครับอาจารย์
ยาวไป
ให้ไหนนี่
เอาแล้ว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 
อาจารย์เอ้ย บ่ต้องลงสู่ดอกมันเสียเวลาจวดเลยเป็นอย่างเย็นนี่นะ
จวด
จวดเลย
จวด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 เอาเอาจวดจวดเจ้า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 ไป ไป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 
เอ๊ะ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  ขอถามเจ้าเรื่องทางเขาเปิดเผยความใน อยากถามหัวใจว่าจนละจะทนได้ บ่ คืออุปสรรคผ่านทางหักที่ต้องให้ รอหลายครากลัวท้อเจ้าจะรอพี่ได้ไหมนะ ทุกทุกอย่าง บนเส้นทางจนวุ่นวาย อยากจะทนได้ไหมหากหัวใจ เอไม่นอ อยากยินจากปากเธอที่รักคำเดียวว่ารอ และพี่คงบ่ท้อ หากเจ้ารอจะขอสู้เพื่อรักทางเดินกว้างมีผมน้ำยากยิ่งทางชีวิตไอ้บ่ได้สิสู้เพื่อกันดับโลกลายห้อยโค้งมันพอบนทางตันแรงที่ฉันนั้นคือเธอสิฟ้าพันกันดิน ยุ่งหรือหินติดตองของสีเลยนะกันเป็นเจ้ารับได้สิโคดไม่คนต่อ เจ้าบ่ท้อพี่ก็บ่ยอมถอยมีแต่คอยเพียงฝันเมื่อยกับพันอายสิ เสียงคำบี ว่าอายจนเราจะทนได้บ่เดา รับได้บ่นอ คำคน แม้เจ้าต่อยต่ำ ท่านเจ้าบ่โปรดอายสิยอมลำบากตรากตรำเหนื่อยกายจะทำสุขประจำอยู่ที่หัวใจ แฟนของอายบ่เด้อหัวใจจะทนได้หรือบ่ท่านเป็นเจ้าบ่ท้อสิยอมสู้ทุกทาง ถามเจ้าฝากคนได้บอกความทุกข์และสุขอยู่ในหัวใจ เจ้า No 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 รักเอ๋ยพี่ชายพอเออ ขอบคุณพวงมาลัยจากพี่ๆแม่ๆทุกๆคนเลยนะครับขอบคุณกำลังใจจากคนรักของพ่อ น้องๆวงพ่อสอนรักเพชรวิเชียรในวันนี้นะครับขอบคุณคนรักน้องนุ่นนะครับ ต่อกันเลยเนาะอาจารย์เนาะเอิ้นสักน้องเอิ้นสักน้อง
ชวดพี่น้องช